เคยเป็นไหม อยากกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่เดี๋ยวก่อน กินเยอะไปก็ไม่ดี กินแต่ของอร่อยอย่างเดียวก็ไม่รอด แล้วเราจะกินอะไรดีล่ะเนี่ย วันนี้เราจะไปผจญภัยกับเจ้าจระเข้จอมซนที่ตื่นเช้ามาก็หิวโซ อยากจะกินทุกอย่างในป่าเลย ในป่าอุดมสมบูรณ์ มีอาหารให้เลือกเพียบ ทั้งกล้วยเผ็ดเห็ดหอม แอปเปิลสีชมพูรสเค็ม พีชลายจุดกลิ่นแรง มัฟฟินไส้แปลกๆ และน้ำผึ้งตลกๆ เผื่อใครน้ำมูกไหล แต่ก็มีของไม่ดีต่อสุขภาพ อย่างช็อกโกแลตแท่ง มันฝรั่งทอด และอมยิ้มฟูฟู เจ้าจระเข้เริ่มกินเลย แอปเปิลสีชมพูเข้าไปคำใหญ่ อ้าม โตขึ้นจริง ๆ ด้วย อาหารดีๆทำให้เราโตขึ้นนี่เอง แล้วก็ลองช็อกโกแลต หวานเจี๊ยบ แต่ทำไมไม่โตขึ้นเลยล่ะ จากนั้นก็ซัดกล้วยเผ็ดเห็ดหอม โอ้โห เผ็ดจนน้ำมูกไหล ต้องกินน้ำผึ้งตลกๆหน่อย แล้วก็โตขึ้นอีก ต่อด้วยพีชลายจุดกลิ่นแรง กลิ่นไม่ค่อยดี แต่รสชาติสุดยอด แล้วจู่ๆเจ้าจระเข้ก็เป็นไอเดีย ถ้ากินเยอะๆจะเป็นยังไงนะ พริบตาเดียว ตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น กลายเป็นจระเข้ยักษ์ เย่ ตัวใหญ่สมใจแล้ว แต่ทำไมรู้สึกไม่ดีเลย เจ้าจระเข้ร้องโอดโอย กินของมีประโยชน์มันก็ดีอยู่หรอก แต่กินเยอะเกินไปก็ไม่ไหว แล้วเจ้าจระเข้ยักษ์ก็ตัดสินใจไปให้อาหารต้นไม้ในป่า พอกินเสร็จตัวก็กลับมาเป็นขนาดเดิม บางครั้งร่างกายเราก็ต้องใช้เวลาในการเติบโต การโตเร็วเกินไปอาจทำให้เราเจ็บป่วยได้ เจ้าจระเข้เลยค่อยๆ เติบโตอย่างมีความสุข และมีความสุขกับทุกคำที่กินเข้าไป เป็นยังไงกันบ้าง บทเรียนของเจ้าจระเข้สอนให้เรารู้ว่า กินแต่พอดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย วลีเด็ดประจำวันนี้เลยนะ อย่าลืมเอาไปใช้กัน